ก็มาอยู่กับเกมที่อยู่ในผู้ให้บริการอย่าง Netflix กันบ้างนะครับสำหรับตัวของ Netflix เองไม่ได้จ้างผมนะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำเองในส่วนของเกม Netflix ค่อนข้างจะมีเกมน่าเล่นเกมสนุกๆทั้งนั้นเลยที่เขาเปิดให้บริการกันแล้วก็แต่ละเกมเนี่ยจะ port ลงมาจากเกมดังๆบน พี ซี อยู่เรื่อยๆเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนได้ที่กดสมาชิกกด Super Thanks หรือว่าจะดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่ามันจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ตัวเกมที่มีชื่อว่า Raji นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมในธีมของอินเดียนะครับที่เราเนี่ยจะรับบทหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่จะได้รับเลือกจากเหล่าทวยเทพนะครับที่จะไปสู้กับปีศาจนั่นเองนะครับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีภาพกราฟิกที่สวยอยู่เหมือนกันถึงแม้จะตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพมองด้านข้างแล้วก็มองมุมสูงในเวลาเดียวกันตัวเกมนะครับจะมีระบบการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลายนะมีทั้งตัวของ skill แล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกอาวุธได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาอาวุธอะไรไปสู้กับบอสตัวเกมจะมีบอสด้วยนะครับกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้สวยเหมือนกันนะครับเนาะถ้าใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ก็ดูได้นะจะเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสร้างเมืองอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับตัวเกมนี้มีชื่อว่า Terra Nil นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมสร้างเมืองที่เป็นเกม พี ซี ที่เรามามือถือกันอีกแล้วซึ่งในคอนเซปต์ของเกมสร้างเมืองในตัวเกมนี้จะแตกต่างจากเพื่อนหน่อยๆก็คือตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่สร้างเมืองฟื้นฟูทรัพยากรนะครับก็คือเราเนี่ยต้องไปทำให้ทรัพยากรที่สูญเสียไปกลายเป็นทรัพยากรที่ดีขึ้นก็อย่างเช่นถ้าเราไปในพื้นที่ที่รกร้างเราก็ต้องทำให้มีต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นตัวเกมก็จะมีด่านหลากหลายที่จะสุ่มให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะยิ่งเราสร้างพื้นที่ไปเยอะเท่าไหร่นะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีการอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆให้เราเนี่ยสามารถไปใช้หรือว่าไปลงในเมืองของเราได้นั่นเองนะครับตัวกราฟิกภายในเกมนะครับก็ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างในสวยเลยนะครับถ้าเรายิ่งทำตัวของสภาพแวดล้อมได้สมบูรณ์มากเท่าไหร่นะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆที่จะมาอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวใครที่จะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปโหลดเล่นกันได้แต่ว่าตัวเกมจะเป็นเกมที่ต้องเป็นสมาชิกของ Netflix เท่านั้นนะครับถึงจะเล่นเกมนี้ได้นะครับทั้งตัวของ iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะแนวเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Oxenfree ทู นั่นเองนะครับเนาะก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมภาคที่สองกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ผิดปกติเหตุการณ์เหนือธรรมชาตินะครับที่จะให้เราเนี่ยไปสืบปริศนาว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับยิ่งเราสืบไปเท่าไหร่นะครับเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราเลือกด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแบบแนวตอบคำถามแนวเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นแนวแก้ไขปริศนาภายในตัวด้วยนะครับเนาะตัวเกมก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีเนื้อเรื่องดีเลยทีเดียวนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นภาคแรกก็สามารถไปย้อนรอยก่อนค่อยจะมาเล่นภาคสองกันได้หรือว่าใครอยากเล่นภาคสองเลยก็สามารถไปลองเล่นภาคสองได้เลยนะครับเนาะภาพกราฟิกนะครับมันจะเป็นแนวภาพการ์ตูนอนิเมะนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะที่มีชื่อว่า Into the Breach นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะอยู่ในธีมตัวของหนัง Pacific Rim นะครับก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนที่ขับหุ่นยนต์เพื่อไปสู้กับพวก monster หรือว่าปีศาจนั่นแหละนะครับก็คือสู้กับปีศาจที่จะมาบุกโลกแต่ว่าเกมนี้นะครับให้บริการโดย Netflix เนาะก็เราเนี่ยต้องมีรหัส Netflix ก่อนถึงจะเล่นได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับเป็นเกม พี ซี ที่ port ลงมามือถือด้วยเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี นะครับจะสลับกันตีนั่นแหละนะครับจะสู้กับพวก monster นะครับตามช่องต่างๆนะครับระบบภายในเกมจะเป็นระบบการเล่นแบบจัดทีมต่อสู้เนาะก็จะมีหลายทีมให้เราไปเลือกซื้อเลยแต่ก็จะมีทีมเริ่มต้นด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าไม่กินสเปคนะครับภาพกราฟิกออกแนว pixel art ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้นะครับผมเกม พี ซี ที่ออกมามือถือกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dust and Neon สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว ที พี เอส บวกผสมแนว roguelite เข้าไปด้วยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กนะครับที่จะอยู่ในโลกตัวของคาวบอยที่เราเนี่ยจะต้องลงไปยิงเพื่อทำภารกิจนะครับใน map ต่างๆแล้วก็เกมนี้นะครับจะมี map ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็มี map ที่เราเนี่ยสามารถเลือกโซนได้ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นโซนไหนกันบ้างนะครับแล้วก็แต่ละ quest นะครับก็จะมีความยากแตกต่างกันไปมีบอสต่างๆที่เราเนี่ยจะต้องไปจัดการกันด้วยเกมนี้จะเล่นเป็นแบบ roguelite ก็คือเมื่อเราผ่าน wave หรือว่าผ่าน rank หนึ่งไปนะก็จะมีการอัปเกรดให้เราเลือกว่าเราจะอัปเกรดอันไหนจะเป็นพลังป้องกันหรือว่าจะเป็นพลังโจมตีนี่ครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันชื่อว่า Relic Hunter Rebel นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Action Shooting บนเกาะแห่งเป็ด แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับจะมีความน่าเล่นตรงที่ว่าเราเนี่ยจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยเนาะยิ่งผ่านด่านไปเยอะเราก็จะได้สู้กับบอสด่านในตัวเกมนี้ก็มีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายแล้วก็มีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นด้วยนะครับอาวุธในตัวเกมมีท่าต่างๆการแพ้ทางด้วยนะครับเนาะก็มีการอัปเกรดตัวของปืนนะครับมีการอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับเป็นเกมแนว Pixel Art ไม่กินสเปคเกมนะครับผู้ให้บริการเป็น Netflix อยู่แล้วก็คือต้องมีรหัส Netflix ก่อนถึงจะเล่นได้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นอยู่อีกเกมหนึ่งที่เอามาแนะนำท่านผู้ชมนะครับเนาะก็สำหรับใครที่มองหาเกมสนุกๆก็เกมนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับผมเกมแนวสงครามที่ต้องบอกว่ามีเนื้อเรื่องให้เราได้ติดตามแล้วก็เนื้อเรื่องของเขาค่อนข้างจะมีความกินใจมากอย่างเกมที่มีชื่อว่า Valiant Hearts ในภาค Coming Home นะครับสำหรับตัวเกมนี้มีเกมภาคแรกแล้วแหละแต่ว่าตัวเกมโดนถอดออกไปแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เป็นเกมภาคต่อจากภาคแรกเลยทีเดียวเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีการแก้ไขปริศนาการลอบเร้นแล้วก็การสู้กับศัตรูด้วยเหมือนกันภาพกราฟิกภายในเกมจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว art art หน่อยๆนะครับเนาะใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้เปิดให้บริการกันแล้วแต่ว่าจะเปิดให้บริการผ่านทาง Netflix เท่านั้นนะครับที่มีชื่อว่า Highway นะครับสำหรับเกม Highway นะครับจะเป็นเกมที่พูดถึงเรื่องราวที่โลกล่มสลายในสภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็เกิดการน้ำท่วมขึ้นมาตัวเกมนะครับจะเป็นรูปแบบ Open World ผสมแนว Turn Based เข้าไปด้วยนะครับ Turn Based อย่างไรนะครับ Turn Based ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยจะไปสู้กับฝั่งศัตรูนะครับแล้วก็แต่ละศัตรูเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยไปค้นหาทรัพยากรเพื่อดำรงชีวิตอยู่รอดแล้วก็เราเนี่ยจะไปเจอเมืองใหม่ๆแล้วก็มีคนใหม่ๆที่จะไปพบเจอกันด้วยเรายังสามารถจัดทีมตัวละครเพื่อจะสู้กับฝั่งศัตรูได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็มีอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินๆภาพกราฟิกค่อนข้างสวยงามมากๆเกมเนี่ยจะเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็บน พี ซี ก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Laya's Horizon นะครับสำหรับเกม Laya's Horizon นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลอยอยู่บนท้องฟ้านั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนะครับไม่มีอะไรยากเลยแค่เราเนี่ยจะเล่นตามด่านเล่นตามเลเวลไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆก็จะมีระดับที่ยากขึ้นมากๆนะครับตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นแบบมนุษย์คนหนึ่งที่จะ landing ลงไปสู่ map ให้ได้นะครับก็คือบินยังไงก็ได้ให้มันผ่านด่านนั่นแหละแล้วก็จะมีระบบที่สามารถทำให้เราตกได้ด้วยนะครับไม่ใช่บินเฉยๆนะครับบินไปบินมาก็สามารถทำให้เราตกตายได้เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยต้องไป เล่นเองนะครับว่าเราเนี่ยจะทำยังไงไม่ให้เรามันตกนะครับเกมนี้ยังมีระบบการอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยบินได้นานเพิ่มมากขึ้นหรือว่า landing ได้ไกลเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะก็เป็นเกมนึงที่เล่นสนุกเล่นเพลินภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะเกมที่มีชื่อว่า Tomb Raider Reloaded นะครับเนาะสำหรับตัวเกมนะครับก็อยู่ในธีม Tomb Raider เลยก็คือไปผจญภัยในโบราณสถานนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว roguelite เราเนี่ยสามารถนำเอาอุปกรณ์หรือว่าอาวุธต่างๆมาใส่ตัวของตัวนางเอกของเราได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับก็คือนางเอกเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ปืนนะครับสามารถใช้ตัวของอาวุธที่เป็นไม้กายสิทธิ์ได้นะครับแล้วก็อาวุธต่างๆที่จะมาเสริมกำลังให้เราได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีพวกพลังพิเศษที่จะเพิ่มให้เราได้ในแต่ละด่านในการผ่านด่านในแต่ละด่านนะครับกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะดีภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงเลยนะครับเป็นไงบ้างสำหรับเกมใน Netflix หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะชื่นชอบคลิปนี้กันนะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม